ท่านผู้ชม Slasher นั้นเขาได้อัปเดตมาแล้วนะครับใน Forsaken แล้วเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมา showcase ว่า Slasher นั้นเป็นไง แล้วก็เมื่อวานคือแบบ Forsaken ลงไปประมาณตั้งแต่6โมงเช้าอ่ะจนถึง4โมงเย็นอ่ะโคตรนานนะท่านผู้ชมก็จะเล่นได้ ก็ไปดูกันเลยครับ เอาล่ะท่านผู้ชม นี่ก็คือ Slasher นะครับที่มาแทนเจสัน ด้านหลังเขาก็จะมีเลื่อยอยู่นะท่านผู้ชม ปลอกแขนมีเสื้อสีน้ำตาลนะครับ ด้านในเป็นแบบเลือดแล้วก็มีผ้าคลุมอยู่นะ ใส่หน้ากากแบบนี้นะครับ มีปิดผมด้วยนะ hood ปิดผมนะครับ ถือ machete นะท่านผู้ชม หรือว่าอะไรนะ มีอะไรสักอย่างจำไม่ได้ <laughs> จำชื่อไม่ได้ในไทยอะแล้วก็มีปลอกแขนอยู่ตรงนี้นะครับ ปลอกแขนทั้งสองด้านเลย มีสมุดนะครับ มีสมุดแล้วก็มีดาบปักอยู่นะ เจ็บแน่นอนอ่ะอันนี้ตรงนี้ สมุดแล้วก็ดาบปักอยู่นะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมดูตรงนี้ เขาปรับเปลี่ยนไอ image ของแต่ละท่าเลยนะท่านผู้ชมโคตรเท่อะเอาละท่าแรกนะครับ slash ก็เหมือนเดิมนี่คือท่าวิ่งนะท่านผู้ชมนี่คือท่าเดินนะครับ เหมือนเจสันปกติเลย นี่ก็คือท่า slash นะครับ ก็ปกติดีนะครับ นี่ก็คือท่า behead นะท่านผู้ชม ปกติเหมือนเดิมส่วนนี้คือ gushing wound นะครับหัวปกติหมด นี่คือมันปกติหมดเลยนะท่านผู้ชมสำหรับ slasher นะครับ ส่วน Raging Pace นะครับ แค่นี้เลย ไม่มีอะไรมากเลยท่านผู้ชม ไม่แค่นี้เลย แล้วก็ ตอนนี้คือตอนนี้ค่า survivor ปกตินะอือตายซะ อันนี้คือค่า survivor ปกตินะครับ แล้วอันนี้ก็คือตอนนี้ค่า guest นะท่านผู้ชมปึ๊บปึ๊บปึ๊บนิดเดียวท่านผู้ชมดูดีๆนะ ตามมาถึงหนึ่งช็อต เกสต่อยมานะครับ ล้ม เกสจับแผล อันนี้ฟาดนี่ <coughs> เมื่อกี้ก็คือถ้าค่า guest นะครับ เพราะว่ามันมาจาก lore ของจริงของ slasher นะท่านผู้ชมสำหรับไอ้ท่าฆ่า guest เมื่อกี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันใน gameplay แล้วก็เดี๋ยวจบคลิปเพียงเท่านั้นเลยนะครับ เอาล่ะท่านผู้ชม เมื่อกี้ก็คือ gameplay ของ Slasher นะครับ ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้แหละ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเอามาพูดถึง skin ที่โดน rework แล้วก็ skin ที่คนเขาใช้ส่วนใหญ่กัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย